ดีจ้า Rattana JanssonSweden family จ้า มาจ้ามาทำเค้กด้วยจ้ามาทำเค้กจ้า
Jag får med.
เออก็ไป
Kan jag få göra den?
เออทำ
Men det är sant.
หรือมาทำ
Ja.
Vänta.
เอาใส่ผลไม้ไม่เป็นไรลูก
Vad är fingrar? Jag glömde förstöra min tårta.
ใส่ผลไม้จ้า เอาอีละมานั่ง
Jag råkade.
สาวเอียดิดด้วยจ้า
Jag har en god tårta nu. Jag råkade.
มือ
Men Elin, du gör den här.
ทำเลย สาวเอียดิดด้วยจ้า มือน้อยๆ
Bro. Mamma.
Blåbär.
ใส่ เลย
Jag råkar lägga den här först.
Not this time.
Okej, ingen bryr sig.
อืม
Oj, oj vad mycket jag bryr mig. Oj. Jag vet inte, flyende.
ไหนไหนไหนลูก แมวจ้าแมวด้วยจ้า
Jag visste inte ordet, jag bara sa. Oj, och uggla jätteåligt.
โอเค เอาซด ซดมาเทใส่ลูก
Som att jag inte visste det.
Och så Elin, varför du så?
สาวเอียดิดด้วยจ้าทำเค้กให้พี่สาวเอลิสด้วยจ้า เอาแผ่นที่สองใส่ แล้วก็ทำเหมือนเดิม เห็นดูวิธีว่าลูกทำเค้กนะจ้าสาวเอียดิดเพิ่นทำเค้กจ้า แล้วแต่ชอบ
Sås.
ซอส
Blåbär.
อุ้ย
Jag slickar min tårta i.
Edith, du måste
ล้างมือก่อนลูกไป ล้างมือก่อน เอาซอสใส่ก่อน
Om de är
บอลโลบ้าใส่ก่อนนะลูก ใส่อีกนิดหน่อย เย็นแล้วลูก
Jag vill tårta.
เพราะว่าไม่มีน้ำอุ่น เอาจ้า
Den är god.
ซด
Ni kan ta så här typ honey drizzle som blir godare.
ซดใส่ โอเค
Jag lägger till mig.
เอาแผ่น สุดท้ายมา
Ines, drizzle bak till mig. Ha?
เอาบอลโลบ้าใส่ด้วยเออ
Jag gör Oj.
ไม่เป็นไร
Ska jag ta den så här?
เออมาสกูปใส่จะได้แต่งเอออุ้ย
Oj.
Är det en drizzle, va?
เดี๋ยวคมมากเดี๋ยวแม่จะเทก่อน
Drizzle. Ta lite mer här.
อันนี้ก็สิแต่งหน้าเค้กจ้ะ เอา อันนี้ขยับไปอีกนะลูก
How to be a nanny in 25 minutes tutorial.
พี่น้องลูกสาวก็จะเอากระดาษ อุ้ย เลอะเลยบ่จ้ะ ไม่เป็นไร แม่ก็เช็ดทีเดียวไม่เป็นไร อ๋อ ไม่เสียมือ ลูกสาวเป็นซิมจ้ะ ว่าแม่ปรุงแซ่บบ่ ว่าต้องเน้นงามดอกเน้นอร่อย <laughs> ทำเอง เน้นผลไม้เยอะๆเน้นเครื่องจ้ะเน้นเครื่อง ฮะ โอเคแต่งเลยเอาอีละ เอาอีละแต่ง แม่เทให้บ่
Jag vill. Jag vill.
เออเอาทำเอา
Jag kan ta.
ทำเอาเอง มันไม่เห็นหรอกลูกมันมองไม่เห็นหรอก น่าสิจับกล้องขึ้นด้วยจ้ะ จะได้เห็นชัดๆว่าสาวเอียดิดเพิ่นแต่ง แต่งหน้าเค้ก ให้พี่สาวจ้าสาวเอลิน อันนี้มันกันเลอะเดี๋ยว Rattana ก็สิเช็ดที่หลังจ้ะ ทำความสะอาดที่หลัง
Eller, tyst. Ja.
Och så innan man fick sprang det så naken han.
ทำลูก
Jag vill ha faktiskt ha en mangotårta.
Och så Elin.
Kanske på en. Så här spoiled. Du bara, I don't want this. Så här dagen jag bara, I don't want.
Kolla här den här. Jag ska.
Mina händer är kalla.
Det ska vi inte göra det.
Du sa mig.
มือเพิ่นเย็นจ้ะ
That's when you like it.
หนูทำทั้งคุณอ้อมมา มันบัง โอ๊ย ตก
Ja.
เอาทำหยิบใส่เนี่ยมันจะได้
Eller är den bjudblå?
ดูสวยงามจ้ะ
Vad är det här?
Vadå vadå? Jag har blåbär. Det är du, Elin.
Fan ser det ut som? Nej, ingen blåbär.
Elin, det är jättestor blad.
นี่จ้า สาวเอลินก็ทำให้
Wait.
พี่สาวเอลินจ้า เพิ่นทำเอง ประดับประดา เอ๊ะ ดูมือ <laughs> ปลม บลูเบอร์รี่จ้ะ บลูเบอร์รี่นะคะ
Wait a second.
En blomma.
Wait.
แล้วถั่วตาหนึ่งเสร็จแล้ว เพิ่นกำลังอีกทำอีกจ้ะ เสือสิโดนด้วยลูก เสือ เสือ
Oj.
เออ เพิ่นกำลังทำอีก ถั่วตาจ้ะ มีสองถั่วตาด้วยจ้า มีสองเค้กจ้า มีสองเค้ก เป็นจังไหนจ้า ฝีมือสาวเอดีทำงามบ่จ้า สวยบ่จ้า เพิ่นเฮ็ดให้พี่สาวเพิ่น สาวเอลินจ้า สวยบ่จ้า สวยบ่ อีหล่าแล้วเหรอบ่ลูก หึ ใส่อีกไหม ใส่อีกไหมตรงนี้
Oj.
จักหน่อย เอ้ย ลืม เอ้ย
En.
เรียบร้อยไหม เอ้ย เสร็จแล้วจ้า เนี่ย สาวเอดีทำ โอ้ย บ่ต้องเน้นสวย เพิ่นอยากทำให้พี่สาวจ้าเนี่ย สวยเลย สวยเลย ขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ ขอบคุณมากค่ะ ขอกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรัตนากับสาวเยรินด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย